นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผยว่า มีรายละเอียดที่ปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย เพื่อให้โครงการสามารถเดินหน้าได้ รายละเอียดส่วนของการเกณฑ์รายได้นะคะ และเงินฝากในบัญชีคงเดิมโดยใช้ฐานของสรรพากรเป็นหลัก เงื่อนไขในการใช้จ่ายที่บอกแบ่งเป็นสองกลุ่ม ประชาชนกับร้านค้า และร้านค้ากับร้านค้า โดยนายจุลพันธ์กล่าวว่ากำหนดระยะเวลาเป็นรายปี คือเป็นไปตามปีงบประมาณ สิ้นสุดราววันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนร้านค้าที่สามารถเอาไปแลกเป็นเงินสด ก็ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ซึ่งเป็นเงื่อนไขเดิมและยืนยันเช่นเดิม เพื่อจูงใจให้ผู้ประกอบการอยู่ในฐานภาษีในระยะยาว และสำหรับร้านค้าขนาดเล็กเราให้กระทรวงพาณิชย์เป็นผู้กำหนดโดยกรมการค้าภายในตรวจสอบและส่งข้อมูลมา ร้านค้าที่อยู่ในระบบฐานภาษีและเข้าโครงการกับรัฐ แล้วมีจำนวนมากพอสมควร แต่ร้านในอีกหลายๆประเภทนะคะ ต้องใช้ความร่วมมือกันของหน่วยงานหรือกลุ่มหาบเร่แผงลอย ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งส้มตำกลุ่มนี้ก็จะดึงให้เขาเข้ามา เพื่อให้สามารถรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในฐานะเป็นผู้ขายได้ สำหรับรายละเอียดร้านค้าขนาดเล็กที่เปลี่ยนไปจุดเริ่มต้นมาจากการท้วงติงของหน่วยงานที่กลัวว่าจะเป็นการเอื้อรายใหญ่หรือไม่ ทางแก้ก็คือกำหนดบล็อกแรกให้ประชาชนใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กระดับร้านสะดวกซื้อลงไป ห้างสรรพสินค้าเราจะตัดออกแต่ร้านในห้างก็ยังใช้ได้เป็นกลไกที่กำหนดขึ้นมา ถ้าร้านไม่เข้าสู่ระบบฐานภาษีก็รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้ ก็ดำเนินการซื้อปัจจัยการผลิตหรือใช้ชีวิตประจำวัน เมื่อถามถึงร้านสะดวกซื้อเจ้าใหญ่มีการกำหนดหลักเกณฑ์ไหม นายจุลพันธ์บอกว่าใช้ได้ เนื่องจากกลไกที่เราทำมีเงินจำนวนค่อนข้างสูงนะคะ จำเป็นต้องมีเอาท์เล็ตการใช้จ่ายที่เพียงพอ ถ้าตัวเลือกในการซื้อไม่เพียงพอการเคลื่อนเงิน ห้าแสนล้าน ก็อาจมีปัญหาได้ในระยะต้น ประเด็นที่สอง กระทรวงพาณิชย์ได้เรียนต่อที่ประชุมถึงเป็นประโยชน์มาก คือร้านที่เป็นอากงอาม่า ปัจจุบันก็อัปเดตมาเป็นร้านสะดวกซื้อจำนวนมาก เราจะไปตัดสิทธิ์คำว่าสะดวกซื้อทั้งหมดไม่ได้ เพราะมีผู้ค้าที่เป็นเอกชนที่เป็นเจ้าของเองก็มีจำนวนมากเหมือนกัน เราจึงต้องคงไว้และที่สำคัญที่สุดสินค้าในลักษณะนี้มีการจ้างงานและหมุนเวียนอยู่ แต่สิ่งที่เราทำยังมีช่องว่างในการหารายละเอียดและศึกษาเพิ่มเติม สำหรับสินค้าอบายมุขหรือสินค้าออนไลน์เป็นลิสต์ในด้านลบก่อนสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ได้นะคะ ในเบื้องต้น เพราะมันไม่เกิดการผลิต เราพยายามที่จะเลือกในส่วนที่มีการผลิตการบริโภค เพื่อให้เกิดการจ้างงานหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ หรือการบริการร้านตัดผมก็ไม่ได้ และมีประเด็นปัญหาที่พบในโครงการจำนวนมาก คือการใช้ผิดประเภท เพราะมันพิสูจน์ได้ยากว่าเกิดการให้บริการรับบริการจริงหรือไม่ สำหรับบริการออนไลน์ก็ไม่สามารถทำได้เพราะเราพยายามกำกับให้เกิดการใช้การกระจายตัวทางเศรษฐกิจให้ได้มากที่สุดในเบื้องต้น จากเคยกำหนดที่ระยะ สิบ กิโลเมตรก็เปลี่ยนเป็นเขตในอำเภอ แต่ในกรณีที่ซื้อสินค้าในแพลตฟอร์ม มันพิสูจน์ทราบได้ยากว่าต้นกำเนิดของสินค้านั้นอยู่ที่ไหน และการซื้อสินค้าออนไลน์มันกำกับว่าซื้อสินค้าอะไรได้ค่อนข้างลำบาก สำหรับเรื่องทองก็ซื้อไม่ได้ สำหรับประเด็นเรื่องซูเปอร์แอป นายจุลพันธ์เผยว่าใช้เวลานาน ตอนนี้เราพูดคุยและเตรียมการกับหน่วยงานแล้ว เป็นโครงการที่ดำเนินการอยู่เบื้องต้น แต่ฟังก์ชันที่เราทำอยู่คือการเชื่อมระบบกับเครือข่ายรัฐบาล แล้วสร้างให้มันลิงก์กับสถาบันการเงินเอกชน ถ้าเขามีความประสงค์เพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความสะดวกสบายมากที่สุดค่ะ